สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมานึ่งปลากันนะคะ ปลานะคะ ปลานึ่งกับสมุนไพรนะคะ ปลานึ่งนะคะ วันนี้ปลาที่เราเลือกมาในวันนี้นะคะ จะเป็นปลาเก๋านะคะ ดูปลาก่อนค่ะ เวลาเราเลือกปลานะ เราก็เลือกประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย กรัมนะคะ อย่าเลือกตัวใหญ่นะคะ ปลานี้ต้องสดใหม่นะคะ จากนั้นเรามาทำความสะอาดให้ดีนะคะ เราก็จะใส่สมุนไพรของเราลงไปนะคะ ที่เราเลือกไว้นี้นะคะ ใส่ไปตรงปากค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นตะไคร้นะคะ ตะไคร้สองต้นนะคะ แล้วก็ใบ เขาเรียกว่าใบอะไรอะ หอมๆอะ ใบมะกรูดค่ะ ซอยนะคะ แล้วก็ข่านะคะ ข่าสักสามชิ้นนะคะ ซอยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปในท้องปลาเนี่ยค่ะ นะคะ เพื่อให้ทำไมคะ ให้มันหอมค่ะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ได้ประมาณนี้ ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ให้มันเต็มมากนะคะ เอาเพื่อให้หอมๆ ปลาของเราจะได้แบบแซ่บๆอะค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะ ดูนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาผักเนี้ยรองนะคะ เพื่อให้น้ำผักของเราเนี่ยลงไป วันนี้เราเลือกผักกาดขาวมาลองนะคะ เห็นไหม เอาปลาใส่ลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่สมุนไพรที่เราเลือกมานะคะ คุณผู้ชม มะกรูดฉีกค่ะ สามใบนะคะ ตะไคร้อีกสองต้นนะคะ แล้วก็ข่าค่ะ อีกห้าชิ้นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ กระเทียมนะคะ ห้ากลีบค่ะ ใส่ลงไปเพิ่มความหอม อันนี้ก็ใบอะไรคะ เด็ดมาจากต้นใหม่ๆค่ะ กะเพราค่ะ วันนี้เราเลือกกะเพราแดงมานะคะ อันที่เหลือเราก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่ไปข้างๆนะ จะได้หอมๆนะคะ จากนั้นก็พริกนิดหน่อยค่ะ พริกสักเม็ดหนึ่งนะคะ เพื่อให้หอมมากยิ่งขึ้น น้ำค่ะ น้ำปลานะคะ กับน้ำซีอิ๊วนะคะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปค่ะ เพื่อให้ปลาเราแซ่บๆค่ะ นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราจะลงนึ่งค่ะ เปลี่ยนที่กันหน่อยนะคะ น้ำก็เดือดพอดีเลยค่ะ นึ่งนะคะ เอาเนี้ยใส่ลงไปในซิงค์นี้นะคะ กำลังเดือดพอดีเลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ นึ่งสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าเราชอบเนื้อแข็งๆมากก็เอาพอสุกอะค่ะนะคะ นึ่งนานไปก็ไม่อร่อยนะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ ขณะที่รอปลาอยู่นี้นะคะ เราก็มาดูนะคะว่า มาดูนะคะ ปลาที่สุกแล้วนี่ค่ะ นึ่งเป็นยังไงนะคะ เริ่มมีกลิ่นเลยนะคะ กลิ่นอะไรคะ กลิ่นสมุนไพรค่ะ หอมค่ะ วันนี้กินสมุนไพรเยอะนะคะ ดูปลานะคะ อันนี้ค่ะ ปลาที่เรานึ่งเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็มาตกแต่งค่ะ ให้สวยงามนะคะ เอาปลานี่กินได้นะคะ กินได้ดิบๆนะคะ แล้วก็ตกแต่งเพื่อให้ปลาของเราสวยงามค่ะ ตรงหางบ้างตรงหัวบ้างก็ได้ค่ะ ให้เขียวๆนิดนึงนะคะ จากนั้นก็จะมีหอมนะคะ หอมมาก ใบมะกรูดนะคะ โรยลงไปค่ะ โรยข้างๆปลานี่ค่ะ เพื่อให้มีสีสันนะคะ พริกค่ะ พริกอีกสักนิดนะคะ ตรงหัวปลานะคะ เพื่อให้แดง ถ่ายรูปออกมาจะได้สวยค่ะ นะคะ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวรอปลาที่เขาจะสุก ที่จะสุกนิดสักนิดนะคะ สวยงามนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เราจะให้กลิ่นหอมนะคะ เราก็นึ่งประมาณสิบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ คุณผู้ชม หรือถ้าเราต้องการให้ ให้ปลาเราเนื้อแข็งนิดนึง เราก็อาจจะนึ่งนานนิดนึง แต่นานไปก็ไม่อร่อยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เห็นปลานะคะ ปลาที่นึ่งนะคะมาเปิดดูปลาหน่อยกันนะคะ มีกลิ่นหอมออกมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมหอมไหมคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ เปิดดูปลานิดนะคะ แอบแอบเปิดนิดนึงค่ะ โห หอมมากเลยค่ะ คุณผู้ชม หอมสมุนไพรนะคะ ปิดไว้ก่อนนะคะ <laughs> หอมค่ะ ปลานี้ต้องกินตอนอุ่นๆนะคะ ถึงจะดีนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มของเรานะคะน้ำจิ้ม เดี๋ยวสูตรน้ำจิ้มเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ แซ่บค่ะ ต้องกินหยอดถึงจะอร่อยนะคะ ปลาค่ะ คุณผู้ชม เราต้องกินหยอดนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ สำหรับนะคะ ใส่ไว้ข้างๆนะคะ จะได้ดูดีค่ะ สำหรับการนึ่งปลากับปลากับ สำหรับการนึ่งปลาเก๋าวันนี้นะคะ ของเราก็สำเร็จลงแล้วนะคะ ในนี้ก็เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะเอาขึ้นได้ค่ะ เดี๋ยวตัวนี้เราขอไปแจกเพื่อนบ้านนะคะแจกเพื่อนบ้านกินค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์เราด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราชอบคนติดตามเราค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสักครู่จะมาเอาขึ้นนะคะ อันนี้ไปแจกเพื่อนบ้านก่อนนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ ติดตามนะคะ